สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับภูมิแอดมินเจ้าของช่องนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีม ตอนนี้ก็ได้ครบทุกทีมแล้วนะครับ หลังจากที่รอบ สิบหก ทีมเมื่อคืนนี้อีก สอง คู่ จบลงไปก็เป็นไปตามที่แอดมินจัดรายการสดเมื่อคืนนี้คาดการเอาไว้นะครับว่าบาเยิร์นมิวนิก ก็น่าจะชนะลาซิโอไม่ขาดนะครับ ก็สรุปแล้วชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ ก็เข้ารอบ แปด ต่อไป ส่วนเชลซี ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แอดมินคาดว่าน่าจะเข้ารอบ แปด ทีมนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ชนะแอตเลติโกมาดริดได้อีก สอง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ เข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม สามศูนย์ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปไล่กันดูนะครับว่าทั้ง แปด ทีมในรอบ ที่กำลังจะจับสลากในช่วงวันศุกร์ที่ สิบเก้า นี้นะครับ มีทีมอะไรบ้าง แล้วในฐานะนะครับทำช่องฟุตบอล เอ่อเอาความคิดของตัวเองแบบบ้านๆแบบชาวบ้านที่เชียร์ฟุตบอลเนี่ยนะครับ ผมมองว่าทีมไหนจะเป็นตัวเต็งในรอบ แปด ทีมบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทีมเชียร์ของตัวเองคือลิเวอร์พูลเนี่ยจับสลากชนใคร เดี๋ยวพูดในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมองนะครับ เอ็ม อาร์ Herb สามหกห้า บี บี นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ปวดหัวปวดไมเกรนทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับนะครับ มีเครื่องหมายอย.การันตีคุณภาพด้วยช่วงนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ สาม กล่องลดราคาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ ยู วา นะครับ ทั้ง ยู วา เจลแต้มสิว ลดการอักเสบของสิวภายใน หนึ่ง คืน แล้วก็ ยู วา Advanced Whitening Serum นะครับ ที่จะช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำจุดแดงบนใบหน้านะครับ ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสอ่อนกว่าวัย คุณแม่ ตั้งครรภ์นะครับ ก็สามารถใช้ได้เพราะว่าไร้สารประหลอด หายห่วงฝากไว้ด้วยกับผู้สนับสนุนครับ อ่ะ ไปดูกันนะครับในรอบ แปด ทีม มีทีมอะไรที่ตบเท้าเข้าไปบ้างแล้วนะครับ เริ่มกันที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เอาชนะ ทางด้านของบาร์เซโลนาได้ด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อ สอง นะครับ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับจากโปรตุเกสก็เอาชนะมาลายูเวนตุสได้นะครับ ด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ สี่ แล้วก็เข้ารอบด้วยกฎอเวโกนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ปอร์โต เป็นทีมเดียวที่ นะครับในรอบ สิบหก ทีมได้เล่นเป็นเจ้าบ้านก่อนแล้วเข้ารอบนะครับ ส่วนอีก เจ็ด ทีมที่เหลือเนี่ย เป็นทีมที่เล่นเป็นทีมเยือนก่อน นั่นก็คือทีมที่เข้ารอบ ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มของรอบแบ่งกลุ่มนั่นเอง เพราะนั้น แฟนลิเวอร์พูล บางท่านที่อยากจะจับสลากชน เอฟ ซี ปอร์โตเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่นะครับ ขยับไปที่ไบเยิร์นมิวนิกครับ เมื่อคืนนี้ก็ชนะลาซิโออีก สองหนึ่ง นะครับ เข้ารอบด้วยสกอร์รวม หก ประตูต่อ สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เข้ารอบด้วยการเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักไปสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนเชลซีครับ อีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกก็เอาชนะแอตเลติโกมาดริดจากสเปนด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ ศูนย์ นย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับอีกหนึ่งทีมจากบุนเดสลีกาที่เข้ารอบก่อนหน้าบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วนะครับก็เข้ารอบด้วยการเอาชนะเซบีย่าจากสเปนนะครับด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ สาม แล้วก็ลิเวอร์พูลครับอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เอาชนะ อาร์เบไลป์ซิกจากบุนเดสลีกาด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็ทีมสุดท้ายครับอดีตแชมป์ สิบสาม สมัยราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับก็เอาชนะอาตาลันตาจากกันโชเซเรียอาเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าทีมเต็งเนี่ยแม้ว่ามาลายูเวนตุสกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาจะตกรอบแต่ก็ยังเหลือเต็งหนึ่งอย่างเช่นแมนซิตี้บาเยิร์นมาดริดเหล่านี้ยังอยู่กันครบนะครับเดี๋ยวไปดูความรู้สึกนะครับหรือว่าการคาดการณ์ จากแอดมินนะครับว่าในความรู้สึกตอนนี้เนี่ย ผมยกให้ทีมไหนเป็นเต็งหนึ่งนะครับถ้าว่ากันตามผลงานนะครับแล้วก็ประสบการณ์ความสำเร็จในถ้วยรายการนี้นะครับแน่นอนครับ แชมป์เก่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในความรู้สึกของผมเนี่ยยังน่าจะเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ตามมาด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่นะครับ เราคงจะทราบกันดีว่าในระยะหลังตั้งแต่เป๊ปมาคุมทีมแมนซิตี้แล้วก็ก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาเนี่ย ขุมกำลังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งทุกปีนะครับแต่แมนซิตี้มักจะไปจอดเอาในรอบแปดทีม ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวก็แพ้อเวโกบ้างเดี๋ยวก็แพ้สกอร์รวมแบบฉิวเฉียดบ้างเหล่านี้ซึ่งมีประเด็นดราม่าตลอดก่อนหน้านั้นก็เมื่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองปีก่อนนะครับก็แพ้ลิเวอร์พูล มาปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ก็แพ้สเปอร์ นะครับและปีที่แล้วนี่แพ้ทีมอะไรผมจำไม่ได้แล้ว นะเพราะฉะนั้น มาปีนี้ ด้วยความพร้อมแล้วก็ขุมกำลังในเรื่องของเกมรับที่แมนซิตี้ดูจะแก้ปัญหาแล้วก็เกาถูกที่คันแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกเสียประตูยังไม่ถึงยี่สิบลูกหลังผ่านไปยี่สิบเก้านัดเพราะฉะนั้น ในปีนี้นะครับก็น่าจะมีโอกาส ที่เรือใบสีฟ้าจะตบเท้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ส่วนใครจะ ส่วนจะเข้าชิงได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแชมป์ได้หรือเปล่าอันนั้นอีกทีหนึ่งแต่ผมคาดว่าน่าจะไปถึงรอบชิงนะครับสำหรับแมนซิตี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูการประกบคู่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นบาเยิร์นเต็งหนึ่งนะครับแมนซิตี้ เต็งสอง ส่วนเต็งสาม ผมให้เรอัลมาดริดนะครับเมื่อคืนนี้เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ได้ครบแล้ว เรอัลมาดริดแน่นอนแล้วครับแม้ว่าทีมปีนี้ในบุนเดสลีกาจะเออขออภัยครับในลาลิก้าสเปน จะมีปัญหาด้านฟอร์มการเล่นนะครับ เรื่องของแชมป์ลาลิก้านี่อาจจะต้องลุ้นเหนื่อยในช่วงที่เหลือเพราะว่า จะต้องขับเคี่ยวกับแอตเลติโกมาดริดจ่าฝูงที่ตอนนี้ก็ตกรอบไปแล้วนะครับ ตกรอบไปแล้วก็คงจะมุ่งมั่นในลาลิก้าได้เต็มที่ แล้วไหนจะมีบาร์เซโลนาคอยขัดขวางอีก เพราะนั้นยังไม่รู้ว่าจบฤดูกาลเนี่ยมาดริดจะไปถึงแชมป์ไหมหรือจะได้รองแชมป์ไหมหรือจะอยู่ที่สามที่สี่ก็ยังต้องลุ้น เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เชื่อว่าเซเนดินซีดานและก็ลูกทีมนะครับ โดยเฉพาะชื่อคำว่าราชันชุดขาวเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของรายการถ้วยหูโตใบนี้ไปแล้ว เพราะนั้นก็การันตี เต็งสามไปนะครับในมุมมองของผม ส่วนเต็งสี่เมื่อคืนนี้ผมให้ลิเวอร์พูลนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมเปลี่ยน เพราะว่า ดูองค์ประกอบแล้วลิเวอร์พูลน่าจะยังไม่ถึงเต็งสี่ผมให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงจาก ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ โดยการนำของคีเลียนเอ็มบัปเป้เนย์มาร์เหล่านี้แม้ว่าจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่ แล้วก็ผลงานในลีกเอิง ปีนี้ไม่ได้ดีเหมือนก่อนๆที่การันตีการเป็นแชมป์ลีกเอิงตั้งแต่ ไก่โหเลย แต่ปีนี้มีพวก ชื่อทีมอะไรผมจำไม่ได้ละ มีลียงทีมหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีมจ่าฝูงเนี่ยรู้สึกจะเป็น เป็นแรนส์หรือยังไงเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าจำผิดขออภัยด้วย ที่ยังมีคะแนน เบียดกับปารีสอยู่ เพราะนั้นนี่อาจจะมองในเรื่องของโชคนะครับ มองในเรื่องของโชค มองในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่มัน ไม่เห็นตัวเนี่ยนะครับ ในเมื่อปารีสมีผลงานในลีกไม่ค่อยดีนะครับ สมาธิ ของนักเตะนะครับ อาจจะมามุ่งมั่นแล้วก็อยากจะลบคำสบประมาทนะครับ เพื่อคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก็ได้นะครับ นี่จึงถูกยกให้เป็นเต็งสี่ในมุมมองของผม ปารีสมีลักษณะคล้ายๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คือมีเจ้าของเป็นชาวอาหรับ รวยมหาศาลติดอันดับท็อปของโลก แต่นะครับในเรื่องของแชมป์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยทั้งสองทีม ยังไปไม่ถึงเลยนะครับ ปารีสไปถึง นัดชิง แต่ก็รู้สึกจะแพ้บาเยิร์นปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็ ยังถูกคาดหมายนะครับ ผมให้เป็นเต็งสี่แล้วกัน ส่วนอีกสี่ทีมนะครับ ผมให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งห้า นะครับ ผมให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งห้า เนื่องด้วยประสบการณ์นะครับ ที่เพิ่งคว้าแชมป์มาเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ทีมชุดนั้นก็ยังอยู่กันแทบจะครบทุกคน ที่ไม่ครบหรือว่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปก็คือคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ที่เราทราบกันดี เพราะว่าตัวหลักบาดเจ็บหมดเลย ตอนนี้ก็ใช้โอซานคาบักกับเน็ตฟิลิปนะครับ แล้วก็อาจจะมีลิสวิลเลียมลงมาสลับบ้าง ในช่วง สองสาม นัดหลัง แล้วก็ผลงานดันดีด้วย เพราะนั้นให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งห้า นะครับ อันนี้ขออนุญาตอวยทีมตัวเองนิดหนึ่งนะ ส่วนเต็งหกผมให้เป็นเชลซีครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ยกให้ลิเวอร์พูลกับเชลซีเป็นเต็งหกร่วมกัน เอ้ยเป็นเต็งห้าร่วมกัน คือผมเคยพูดตั้งแต่สมัยโทมัสทูเคิลคุมปารีสนะครับว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่มีฝีไม้ลายมือ มีนักเตะระดับท็อปเรียกว่าเกรด A บวกของโลกอยู่ในมือนะครับทั้งเอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์มาร์แต่โทมัสทูเคิลก็ไม่สามารถเสกให้ปารีสไปจนถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เพราะนั้นนี่อาจจะเป็น เอ่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของผมว่าโทมัสทูเคิลแม้ว่าจะมีขุมกำลังดีที่เชลซีแต่ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดในด้านการตัดสินใจการจัดทัพหรือเรื่องของจิตวิทยานะครับที่จะส่งผลไปถึงลูกทีมเนี่ยให้ทำผลงานได้ดีนะครับเพราะนั้นก็เลยขออนุญาตให้โทมัสทูเคิลอาจจะเป็นรอง เจ เค อยู่นิดหน่อยนะครับก็ปรับมาที่เป็นเต็งหกส่วนเต็งเจ็ดกับเต็งแปดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับ เอฟ ซี ปอร์โต้ผมว่าจะยกให้เป็นเต็งเจ็ดร่วมกันก็ได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตจิ้มไปที่ปอร์โต้ก่อนนะครับผมให้ปอร์โต้เป็นเต็งเจ็ดไม่ได้ไปยึดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หรือคนอื่นๆนะแต่ เอฟ ซี ปอร์โต้เมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมบอกไปแล้วว่าเป็นทีมเดียวที่เข้ารอบมาเป็นอันดับสองของกลุ่มแล้วก็สามารถผ่านยูเวนตุสเข้ารอบแปดทีมมาได้เพราะนั้น เอฟ ซี ปอร์โต้ผมให้เป็นเต็งเจ็ดนะครับน่าจะมีอะไรดีกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับส่วนดอร์ทมุนด์เองแน่นอนแล้วครับระยะหลังการทำประตูอาจจะมีชื่อของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่บน scoreboard แทบจะทุกแมตช์ทุกนัดนะมีมาโครอยส์เสือเท่าเป็นคอยเอ่อคอยเป็น backup คอยเป็นพี่เลี้ยงในแดนหน้าบ้างในบางนัด รวมถึงเจดอนซานโชแต่นะครับเราก็ประเมินในเรื่องของผู้จัดการทีมด้วยนะครับว่าประสบการณ์ที่จะนำลูกทีมไปจนถึงรอบลึกๆหรือฝ่าด่านในรอบแปดทีมไปได้นั้นก็อาจจะเป็นรองทีมอื่นๆที่ไล่ที่ไล่มาทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นผมก็ให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเต็งแปดนะครับนี่คือความคิดนะครับเป็นทัศนะของแอดมินพ่ออุ้มนะครับส่วนการจับสลากนะครับก็จะมีขึ้นในช่วงหนึ่งทุ่มตรงของเมืองไทยนะครับในวันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันแล้วก็เงื่อนไขทีมจากประเทศเดียวกันทีมจากกลุ่มเดียวกันอันนี้ไม่มีแล้วนะครับรอบแปดทีมสามารถเจอกันได้ทุกทีมไม่มีโถหนึ่งโถสองแล้วนะครับจับชนกันเลยแล้วก็รอบแปดทีมนะครับนัดแรกจะแข่งกันวันที่หกที่เจ็ดเมษายนนัดที่สองแข่งกันช่วงสงกรานต์นะครับ สิบสาม สิบสี่ เมษายนแล้วก็น่าจะมีการจับสลากประกบคู่ไปเลยนะครับว่าคู่นี้เจอกันแล้วใครชนะก็จะไปเจออีกคู่หนึ่งในรอบรองเลยน่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับวันที่นัดแรกนะครับจะแข่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายนนัดที่สองวันที่สี่ที่ห้าพฤษภาแล้วก็นัดชิงชนะเลิศนะครับจะชิงจะชิงกันที่สนามอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมในกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับสนามนี้เนี่ยถูกกำหนดให้เป็นนัดชิงปีที่แล้ว นะครับแต่โดนโควิดระบาดเล่นที่สนามกลางไปก่อนก็เลื่อนมาให้เป็นเจ้าภาพในแมตช์ชิงปีนี้เพราะฉะนั้นทีมไหนจะไปถึงไม่ถึงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่สิบเก้านี้อ่ะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม FootballLife เอาไว้นะครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลที่ไม่ได้แยกแยะว่าท่านจะรักทีมไหนชอบทีมไหนที่สำคัญนะครับคุยภาษาฟุตบอลก็สามารถที่จะมา ร่วมกันแสดงทัศนะ ในมุมมองของเราที่ให้เกียรติคู่แข่งนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วเจอกันโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ